ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาออกพรรษาพอดีเข่ากับพ่อเกี่ยวพอดีครับเกี่ยวเข่ามามื้อนี้ก็ดีมันตีเข่าเนาะบ้านเขาเอิ้นตีเข่าฟาดเข่านะครับ อันนี้เกี่ยวเข่ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นมัดๆเนาะ ผู้ใดเคยผู้ใดเคยเห็นนะครับ แบบเสียครับ ผู้ใดเคยตีเข่าตาม บ้านนอกนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิมาตีเข่ากันเนาะ ตีเข่ากัน เพื่อว่า เอ่อเป็นวิถีชีวิตเก่าๆสมัยที่พวกเขาเป็นเด็กน้อยนะครับ อันนี้เขากับมาจังซี่เนาะทีนี้เดี๋ยวเขามาตีเข่ากัน เห็นบ่ครับ โอ้ ว่ายากเด้อครับ จริงๆสมัยก่อนนี่เป็นอย่างค่าใช้จ่ายเพิ่นก็ถูกเพราะว่าเพิ่นใช้วิธีการใช้แรงงานครับเพิ่นบ่ได้ใช้เครื่องจักรมันก็เลย ทำให้ค่าใช้จ่ายหน่อยๆลงนะครับ นี่คือ วิถีเก่าๆของพวกเขา สมัยอยู่ต่างจังหวัด อันนี้ก็อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับพอตีเสร็จนะครับ แล้วก็กวาดอันนี้ออกอย่างน้อยนึง จากนั้นเขาก็ขายขายเฟียงออกนะครับขายเฟียงออก เขาก็เอาอันใหม่ เอาเบิ่งวิธีคีบด้วยครับเขาคีบยังไงอันนี้คือวิธีคีบ เขาก็ขอขึ้นมาก่อนนะครับ
ไว้ไว้ต่างภาพมาต่างภาพอ่ะ
ขอขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็ เกี่ยวเข้าไปจังซี่เด้อครับ เกี่ยวเข้าไปแล้วก็ พอมันล็อกได้อยู่แล้วเขาก็มา เอามาฟาดกับเข่าเก่า อันนี้เป็นวิถีชีวิตสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับผู้เฒ่าแตะเก่าเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะแล้วเขาก็ฟาดลงไป เห็นบ่ครับ มันทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายอย่าง บ่ต้องไปเสียค่าน้ำมันนะครับ อันนี้ก็คือ การ ตีเข่า เก็บเข่าหลังจาก ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยก็กวาดเฟียงออก นะครับ ครับมื้อนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง